กูเตือนมิงแล้วนะ เรื่องก็มีอยู่ว่า หลังจากที่ยายของผมเสียไปได้ไม่นาน บ้านหลังนั้น เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆอยู่ใกล้กับโรงเรียนของผมพอดี แม่ผมก็เลยตัดสินใจพาผมย้ายเข้าไปอยู่ เพราะว่าเดินทางไปเรียนได้สะดวก แต่สิ่งที่แปลกก็คือ แม่ผมสั่งห้ามไม่ให้ขึ้นไปบนบ้านโดยเด็ดขาด จำไว้นะ อย่าขึ้นไปบนบ้านเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ตอนแรกผมก็เชื่อครับ ไม่คิดอะไรมาก แต่แล้ว เรื่องมันก็เริ่มขึ้น ในวันที่เพื่อนมาหาที่บ้าน วันนั้นเพื่อนผมมาหาที่บ้าน และขอเข้าห้องน้ำ ผมก็บอกให้เขาเดินตรงไป แต่เขาไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ข้างล่าง เขาก็เลยเผลอขึ้นไปชั้นบนบ้าน อีกไม่กี่นาทีต่อมา ผมได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งอยู่ชั้นบน พอผมเงยหน้ามองขึ้นไปมองตรงบันได ก็พบว่าประตูบนบ้านมันเปิดอยู่ ผมก็เลยวิ่งตามขึ้นไปดู แล้วภาพที่เห็นภาพแรกที่ทำให้ผมจำจนลืมไม่ลงจนถึงทุกวันนี้ก็คือ เพื่อนผมนอนดิ้นอยู่กับพื้น ตัวมันบิดเบี้ยว ตาลอย ปากหัวเราะแบบไม่ใช่เสียงคนหัวเราะ หัวเราะออกมาแบบเสียงใหญ่ๆผมตกใจสุดขีด รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ สุดท้ายก็มีคนแถวบ้านมาช่วยกันพาลงมาข้างล่าง ไม่นานนักแม่ผมก็กลับมาจากที่ทำงาน พอเห็นคนมุงหน้าบ้าน แม่ก็รู้ทันทีเลยว่าต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆแม่รีบเดินเข้ามา และดูอาการเพื่อนผม แกรีบไปหยิบกระปุกเล็กๆบนหิ้งพระ เปิดมันออกมา แล้วก็หยิบเม็ด น้ำตาลอ่อนๆคล้ายๆยาลูกกลอน แล้วก็จับยัดเข้าปากเพื่อนไป ขณะที่ยัดเข้าปากไปนั้น แกก็เริ่มสวดนะโมตัสสะไปด้วย สวดไปสักพักหนึ่งไม่กี่นาที เสียงหัวเราะนั้นก็ค่อยๆเบาลงเบาลง จนเพื่อนผมเริ่มมีสติ แล้วก็ร้องไห้ รวมทั้งอาเจียนออกมาด้วย ผีทำความลับที่แม่ผมไม่เคยบอกมาก่อน คืนนั้น แม่พาผมขึ้นไปบนบ้าน แล้วก็ได้เล่าเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน แม่บอกผมว่า ยายเคยเลี้ยงผีทำเอาไว้บนบ้าน ซึ่งเป็นวิญญาณตามความเชื่อของโบราณ ตามหมู่บ้านที่เขาใช้ควบคุม หรือเพื่อช่วยเหลือเราในบางอย่าง ผีพวกนี้อยู่ในความดูแลของยายมาโดยตลอด แม่จะกลับไปเอาของสำคัญ ที่เอาไว้ใช้ควบคุมมันมาไว้ที่บ้านตลอด เพื่อเอาไว้ใช้รับมือเวลาที่เกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นมา แม่บอกว่า ผีพวกนี้ไม่เคยทำร้ายใครหรอก อาจจะมีแค่แกล้งบ้าง เดินบ้าง แต่ไม่เคยเข้าสิงใคร ผมฟังแล้วผมก็กลัวนะ แต่ก็คิดว่า ถ้าไม่ขึ้นไปอีกก็คงไม่เป็นไร ขณะเดียวกันนั้น ในคืนปาร์ตี้วันปีใหม่ แม่ผมก็ติดเวรทำงานกะดึก ผมก็ได้จัดปาร์ตี้กับเพื่อนที่บ้าน สนุกสนานเฮฮา เมากันจนเละเทะ แต่ขณะที่กำลังสนุกอยู่นั่นแหละ ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนลงมาจากชั้นบนเลย เฮ้ย เงียบหน่อย เสียงนั้นเย็นวาบ ขนลุกซู่ ทุกคนหยุดคุยกันทันที ผมก็หัวเราะกลบเกลื่อนไปว่า คงผีแหละ ผีบ้านผีเรือน แต่เพื่อนผมคนหนึ่งที่ชื่อตั้มเนี่ยมันพูดออกมาแบบไม่กลัว ผีอะไรจะตะโกนด่าได้วะ ขึ้นไปกล้าเจอหน้ากันปะล่ะ ผมยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลย เหมือนมีเสียงหนึ่งกระซิบในหูผมใกล้ๆ กูเตือนมึงแล้วนะ ผมก็หันควับไป ตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่เลย เพื่อนทุกคนอยู่ห่างกันหมด แต่เสียงกระซิบมันอยู่ใกล้หูผมมาก และตั้มก็เดินขึ้นไปบนบ้าน กูเตือนมึงแล้วนะ เสียงนั้นดังขึ้นมาอีก ผมก็รีบตามขึ้นไปทันที ภาพแรกที่เห็นถึงกับขนลุกซู่เลย ตั้มกระโดดไปรอบๆโต๊ะหมู่บูชากลางห้อง เหมือนเด็กกำลังเล่นซน แล้วก็หันมามองหน้าผม พูดออกมาว่า กูเตือนมึงแล้วนะ เสียงที่ผมได้ยินนั้น มันไม่ใช่เสียงตั้ม แต่มันเป็นเสียงแบบเย็นชา ฟังแล้วดูขนลุก และเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงที่เราได้ยินตั้งแต่แรก ที่เป็นเสียงกระซิบข้างๆหู จากนั้น ตั้มก็ได้วิ่งไปที่หน้าต่าง แล้วก็กระโดดลงมาจากชั้นสองลงไปยังชั้นล่าง ผมกับเพื่อนก็เลยรีบวิ่งไปดู ตั้มมันนอนกองอยู่กลางวงเหล้า เลือดไหลเต็มตัวไปหมด ร้องโอดครวญด้วยเสียงเจ็บปวด ช่วยกูด้วยกูเจ็บเว้ย พวกเราก็เลยรีบพาตั้มเนี่ยไปโรงพยาบาล ผมก็โทรหาแม่ โดยที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี พอแม่มาถึง แม่ตะโกนถามว่า ยังไม่ได้ให้มันกินยาใช่ไหม ผมก็พยักหน้าตอบ ขณะเดียวกันนั้น ขณะที่ตั้มอยู่ในห้องฉุกเฉิน ตั้มก็เริ่มหัวเราะขึ้นมาอีก แล้วก็มีอาการบิดตัว ตอนนี้ตั้มเริ่มมีอาการเหมือนเดิมอีก บิดตัวแล้วก็หัวเราะ พร้อมทั้งพูดด้วยเสียงหลอนๆว่า กูสั่งมึงแล้วนะ มึงไม่เชื่อ งั้นกูขอเพื่อนมึงนะ ผมมาช่วยจับตัวตั้มเอาไว้ พร้อมกับสวดนะโมตัสสะไปเรื่อยๆ เสียงนั้นก็ยังดังกระซิบข้างหูผมอีก แต่คราวนี้ เขาพูดขึ้นมาว่า มึงรีบๆสวดนะ เดี๋ยวเพื่อนมึงไปแน่ แล้วก็มีเสียงหัวเราะออกมา ผมก็เลยหลุดปากด่ากลับไปว่า ถ้าเพื่อนกูตาย มึงก็โดนด้วยเหมือนกัน หลังจากนั้นอีกสักพักแม่ผมก็มาถึงพอดี แม่ผมก็ได้เอายาเม็ดนั้น ยัดเข้าไปในปากตั้ม แล้วก็สวดนะโมตัสสะเหมือนเดิม สวดไปสักพักหนึ่ง อาการของตั้มเริ่มดีขึ้น จนกลับมาสู่ภาวะปกติ แม่ผมโมโหมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้ววันนั้นเอง แม่ผมก็ได้ล็อกประตูบ้านข้างบน แบบปิดตาย โดยที่ไม่มีใคร สามารถขึ้นไปเหยียบได้อีกเลย เรื่องบางเรื่อง ถ้าไม่ได้เจอด้วยตัวเอง เราก็คงไม่รู้ เรื่องนี้ ถ้าผมเชื่อแม่ตั้งแต่แรก บางอย่างก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้